หลังจากที่ดิวอริสรามอบหมายให้ทนายส่วนตัวทนายเอี้ยงนิติศักดิ์มีขวดดำเนินคดีกับเกรียนคีย์บอร์ดที่ปลอมแชท และตัดต่อคลิปจนถูกเข้าใจผิดว่าเป็นมือที่3ของธัญญาเป็กล่าสุดสาวดิวได้โพสต์เผยความในใจถึงทนายเอี้ยงที่เปรียบเหมือนพี่ชายคนในครอบครัวที่คอยให้คำปรึกษาอย่างดีมาโดยตลอดโดยบอกว่าวันนี้เวลา 9 โมงเช้าดิวได้ส่งทนายความของดิวเข้าไปที่สถานีตำรวจวังทองหลาง เพื่อดำเนินการแจ้งความอย่างเป็นทางการในกรณีแชทคลิปปลอมในประเด็นข่าวมือที่3ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายเพื่อปกป้องสิทธิความจริงและศักดิ์ศรีของตัวดิว และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายโดยความถูกต้องนิติศักดิ์มีขวดสิ่งที่อยากพูดจากใจคือดิวรู้สึกโชคดีมากที่มีทนายความคนนี้พี่เอี้ยงที่คอยอยู่เคียงข้างดิวหลังจากเห็นข่าวพี่เอี้ยงแทบจะเป็นคนแรกที่ติดต่อมาด้วยความเป็นห่วงเสนอแนวทางในการดำเนินการขอบคุณพี่เอี้ยงมากๆนะที่ใส่ใจในรายละเอียดของชีวิตหนูขนาดนี้สำหรับดิวทนายเอี้ยงเขาไม่ใช่แค่คนที่เก่งในหน้าที่แต่เป็นคนที่ใส่ใจละเอียดรอบคอบ และมีความเป็นมนุษย์สูงมากเขาทำงานด้วยหัวใจไม่เคยมองคดีแค่งานแต่เข้าใจคนเข้าใจสถานการณ์เข้าใจความรู้สึก และทำทุกอย่างด้วยความยุติธรรมและความจริงใจ พี่เอี้ยงไม่ใช่แค่ทนายแต่เป็นเหมือนพี่ชายและคนในครอบครัวที่คอยให้คำปรึกษาดูแล และปกป้องด้วยความอบอุ่นในทุกก้าวของกระบวนการ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะที่ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจเพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้าได้อย่างมั่นคงและรอบคอบหมายเหตุอย่างที่ทนายเอี้ยงได้ให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ในกรณีของคอมเมนต์ต่างๆที่อาจมีการพาดพิงหรือใช้ถ้อยคำรุนแรง ตอนนี้ดิวอยากบอกว่าดิวยังไม่ได้มีความคิดที่จะดำเนินการหรือเอาผิดใครเลยนะคะเพราะตัวดิวเข้าใจดีค่ะว่าสิ่งที่หลายคนเห็นในช่วงที่ผ่านมามันอาจทำให้ใครหลายคนเข้าใจหรือรู้สึกไปในแบบนั้นได้และนั่นคือสิ่งที่ดิวไม่ได้โกรธใครเลยตอนนี้ทุกอย่างเรากำลังดำเนินการตามข้อเท็จจริง และหลักฐานที่ชัดเจน และได้ข้อสรุปแล้วว่าสิ่งที่ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นไม่ใช่ของจริงเลยอยากขอให้ทุกคนไม่ต้องคอมเมนต์ต่อว่า หรือใช้คำแรงๆกับดิวอีกแล้วนะคะดิวไม่ใช่มือที่3จริงๆค่ะที่ผ่านมาดิวเข้าใจและไม่เคยคิดจะโทษใครเลยดิวขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังให้กำลังใจ และเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นดิวเชื่อว่าความจริง และเวลาจะเป็นสิ่งที่อธิบายทุกอย่างได้ดีที่สุดค่ะสู้กันต่อไปค่ะ